รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศุกร์สนามเป้านะครับ วันนี้เป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับ เทศกาลแห่งความสุข ศุกร์สนามเป้าก็เลยจะนำความสุขมามอบให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น เราไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง แต่สถานที่แรกที่ต่อจะพากลับไปนะครับ ก็คือที่เขาค้อเพชรบูรณ์ เพราะบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับไปกางเต็นท์ครับ เพื่อที่จะชมทิวทัศน์ธรรมชาติภูเขาบริเวณนั้นครับ และที่สำคัญด้วยเขามีหมูกระทะให้รับประทานกันฟินๆระหว่างกางเต็นท์ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
เราก็อยู่ที่จุดไฮไลท์ก็คือการกางเต็นท์นั่นเองไม่สนใจเลย
อืมนี่ไงสนใจของกินไง
เราวันนี้เรามากางเต็นท์กันตอนนี้อากาศเย็นมากเหนื่อยมาทั้งวันวันนี้เราไปแบบเที่ยวไปนู่นไปนี่มาแต่คืนนี้เราได้มากางเต็นท์ตรงนี้นะ
ครับพี่ คือแต่ละคนเนี่ยบอกเลยแต่ละคนที่มานะเขาจะต้องใส่ชุดกันหนาวแต่นี่ดูเราเราไม่ใส่เราท้าลมเย็น
ใช่ ท้าลมเย็นไงบอกแล้วว่าสาย adventure เราไม่กลัวสักอย่าง
ไม่หนาว
แต่แต่ที่ขาดไม่ได้การกางเต็นท์ครั้งนี้คืออะไรครับ
ครอบเองอะ <laughs> ที่งานไม่ได้หมูกระทะอ๋อ
หมูกระทะหมูกระทะเออที่เด็ดของเขาก็คือหมูกระทะนี่เอง
คือถ้ากินหมูกระทะในกรุงเทพนี่พี่คือมันไม่ได้ feel บรรยากาศที่แบบกินหมูกระทะที่บนดอยคือทริปนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราได้เยอะมากเลยครับ
เออ ทำให้เราแบบการเดินทางเรามาสบายไม่พอเรามาอยู่แบบบรรยากาศดีๆเงี้ยได้กินหมูกระทะอร่อยอร่อยร้อนๆเงี้ย
ใช่
ใช่แล้ววันเนี้ยนี่เดี๋ยวยั่วๆเลยว่ะยั่วๆยั่วๆยั่วๆอ่า
อร่อยนะครับทำเป็นเล่นไปอันเนี้ย
ยั่วตากล้องอ่า ทุกคนที่มานะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้คือจุดกางเต็นท์ไปรษณีย์นะฮะคือวิวสวยมากเหมือนได้อยู่จุดจุดแบบสูงๆแล้วก็เช้ามาเรามองลงไปเราจะเห็นวิวเนี่ยเดี๋ยวพวกเราสองคนขอตัวไปกินหมูกระทะก่อนแล้วกัน
ไม่ขอตัวครับกินเลยครับ
ฮะกินแล้วนะ
กินเลยครับตอนนี้กินเลย
แล้วพรุ่งนี้เราจะพาไปไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันรับรองว่าสวยงามแน่นอนครับ
ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม คุณผู้ชมครับ เห็นวิวไหมครับผม
วิวดีมากเช้านี้ครับ แล้วก็อย่างที่บอกคืออากาศมันดี
อ๋อเห็นตอนเช้าพี่แม็กตื่นก่อนนี่ไปไปทำอะไรมานะ
อ่าไปใส่บาตรมาคือจะมีพระใช่ครับ
อ๋อมีพระเดินขึ้นมาด้วยใช่ไหม
คือเราอยู่กรุงเทพอะหรือแบบอยู่ข้างล่างเงี้ย คือเราไม่ได้เจอแบบนี้แน่นอน
ครับ เตรียมตัวเรื่องชุดกันหนาวอะไรพวกนี้ด้วยใส่ขายาวอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมไปจุดชมวิวเขาค้อนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม
ตอนนี้ขอดูวิวนี่ก่อน
และนี่ก็คือเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่บรรยากาศสุดแสนจะฟิน แล้วก็มีหมูกระทะให้รับประทานด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขยับเข้ามาใกล้กับกรุงเทพมหานครของเรานิดนึงครับนั่นก็คือเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเทปนี้บรรยากาศก็ฟินเหมือนเขาค้อเลยครับเราจะไปกันที่พาโคเขาใหญ่ by The Bonanza นะครับที่พักเขาโอเคดีมากเลย รวมไปถึงอาหารก็อร่อยด้วย แล้วเราก็มีแขกสุด exclusive ด้วยครับนั่นก็คือคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ครับเชิญรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับพี่สงกรานต์ครับนี่ครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือพี่สงกรานต์เตชะณรงค์นะครับเป็นเจ้าของสุดหล่อของพาโคเขาใหญ่
อ้าว สวัสดีครับคุณต่อ
by The Bonanza นั่น
ครับ ขอบคุณมากครับ ที่อุตส่าห์แวะมาเยี่ยมนะครับวันนี้
อืม ขอบคุณขอบคุณเรื่องอะไรเรื่องที่มาเยี่ยมหรือว่าเรื่องชมว่าหล่อครับ
ที่ ด้วยก็ได้ครับ <laughs> นานๆทีมีคนชมต้องขอบคุณไว้ก่อน
<laughs> หล่อนะมันหล่ออยู่แล้วหล่อทีนี้พี่สงกรานต์คือคิดคอนเซปต์ของที่นี่เองหมดเลยใช่ไหมครับตั้งแต่เรื่องของการออกแบบการคุมการก่อสร้างด้วยใช่ไหมเอ่ย
ถ้าออกแบบนี่พอดีมีบริษัทออกแบบให้ครับแต่ว่าก็คงจะบอกว่าเออธีมประมาณอย่างนี้นะให้มันไม่หนีกับโบนันซ่ามาก
อืม อืม
เพราะโบนันซ่ามันก็เป็นองค์การที่มันมีกลิ่นอายของความเป็น
อ่ะ
country อาจจะมีความ
อืม
modern เข้ามานิดหนึ่ง
คอนเซปต์ของที่นี่ก็คือเป็น country แล้วก็ modern ขึ้นมาหน่อย
ก็ใช่เป็น loft เป็น loft
อ๋อเป็น loft ด้วย
เป็น industrial เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้โครงเหล็กเยอะในหลายอย่าง อย่างเดี๋ยวจะพาไปชมคาเฟ่ของเราก็เป็นโครงเหล็ก
อืม
แล้วก็ร้านอาหารแอชของเราก็เป็นโครงเหล็ก
อืม
วัสดุหลาย ๆ อย่างก็เป็นวัสดุรีไซเคิล
ทีนี้เรื่องของห้องพักเนี่ยคุณผู้ชมเขาสนใจอยากจะมาพักที่นี่เขาติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ยังไงบ้างครับพี่
ได้ครับ ก็หลัก ๆ เลยก็คือสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเราได้เลย ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท โบนันซ่า เขาใหญ่ ถูกไหมครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีลิงก์มาโรงแรมพาโก้
อื
หรือว่าเข้าไปในโซเชียลมีเดียของเราก็ได้ทั้งทาง
ม อืม
Facebook และ Instagram Parco P A R C O นะครับ
อืม อืม P A R C O
แล้วก็เขา แล้วก็เขาใหญ่ K H A O Y A I
อืม
Parco เขาใหญ่ ถ้าคนไทยนะ ทุกคนก็ต้อง ไลน์ แอด
อืม
ก็จะมีเขียนว่า แอท Parco Hotel ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Daydreaming Cafe ใช่ไหมพี่สงกรานต์อ่าเข้ามาข้างในทรงเป็นแบบไงครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ คล้ายๆแคมป์ ถ้าดูจากข้างนอกมันก็จะเหมือนเต็นท์ใหญ่ๆ ตั้งอยู่ตรงกลางสนามหญ้า
อ๋อ
มันก็ได้ feel เขาใหญ่นะคนมาเขาใหญ่ใช่
ให้มันเข้าบรรยากาศใช่ไหมแล้วทีนี้อาหารที่เนี่ยครับอาหารกับเครื่องดื่มที่นี่เป็นลักษณะแบบไหนครับพี่
อาหารที่นี่เราก็จะเรียกว่าเป็น comfort food คืออาหารที่ เวลาอ่านเมนูเนี่ยเราจะรู้จักทุกตัว
อืม
มันไม่ใช่เมนูที่ complicate มากแล้ว
ส้มตำลาบน้ำตก
ส้มตำยังยังไม่มีเพราะว่ายังไม่มีคนทำเป็นส้มตำมัน
<laughs>
อร่อยอร่อยทำยากนะ
อ่าใช่ไหม
อยากทำเหมือนกันแล้วก็มีคาเฟ่ใช่ไหมครับก็เป็นพวกกาแฟแล้วก็ไปคัดมาจากหลายที่เลย
อืมอืม อืมแสดงว่าพี่สงกรานต์ก็น่าจะมีฝีมืออยู่เนาะเพราะว่าเคยเห็นพี่สงกรานต์ทำโชว์ลงใน ไอ จี บ่อยๆอ่ะพิซซงพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็พอได้ครับพอได้
อ่ะโชว์โชว์วันนี้โชว์หน่อย
อ่ะได้อยากทานหน้าอะไรเดี๋ยวจัดให้
เอาตามที่พี่ถนัดแล้วก็แนะนำเลยดีกว่าโอเคไปดีกว่าครับ
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวทำเลย เรามีอีกร้านหนึ่งก็คือชื่อร้านแอชอันนี้เป็นร้านที่เราทำลมควันจริงๆทุกอย่างเพราะว่าเราชอบกินพวกบาร์บีคิวฮะพวกเนื้อลมควันหรือหมูลมควันที่เขาลมควันจริงๆอย่างเราเวลากินซี่โครงอ่ะนุ่มไหมฮะ
นุ่มนุ่ม
เวลานุ่มแบบนั้นอ่ะเขาส่วนมากเขาจะเอาไปต้มแต่ถ้าเป็นบาร์บีคิวจริงๆเขาจะไม่เอาไปต้มเขาจะเอาลมควัน
อืม สวัสดีครับพี่ไอ
คอนเซ็ปต์ของเราเราจะทำเป็น American Style Barbecue ใช่ไหมครับ แต่ว่าจะมีความไทยมี
อืม
Asian เข้ามาใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตชิมเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
ได้ครับ
ลองแบบไม่ซอสก่อนแล้วก็ลองกับซอส
อืม อืมนุ่ม
คือของเรามันจะอ่าลมควันไว้ประมาณ หก ชั่วโมง ถ้าส่วนอ่าหมูก็ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงใช่ไหมครับส่วนไอ้ซี่โครงเนื้อ
อืม
เราจะใช้ประมาณ สิบสองถึงสิบหก
อืม และนี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่อยู่ภายในพาโคเขาใหญ่ by The Bonanza นะครับที่มีทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกมีร้านอาหารมีจุดพักผ่อนแล้วก็จุดให้เช็คอินถ่ายรูปสวยงามมากสำหรับวันนี้ต่อก็ต้องขอขอบคุณพี่สงกรานต์นะครับพี่ไอซ์รวมถึงพาโคเขาใหญ่ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำและก็การต้อนรับดีแบบนี้นะครับขอบคุณมากนะคร
ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ
ับ และสถานที่ต่อไปที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะครับก็คือประเทศญี่ปุ่นแต่ไม่ต้องบินไปที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือญี่ปุ่นนั่นแหละแต่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้านอาหารห้างสรรพสินค้ารวมไปถึงสปาและโรงแรมนะครับเขาก็เซตบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลยนะฮะและสุดท้ายของทริปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปฟินกับความอร่อยของอาหารญี่ปุ่นที่ร้านยูซาวะครับ
และตอนนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาฝากท้องกันที่ร้านอาหารยูซาวะอิซากายะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ร้านนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัตถุดิบที่ทำอาหาร และเมนูที่ทำอาหาร รวมไปถึงรสชาติที่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆ อืมอูมามิ และตอนนี้สองสาวของเรากำลังนั่งคุยกับคุณนานาเจ้าของร้านยูซาวะอย่างสนุกสนาน เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปชมความน่าสนใจของร้านนี้กันเลยดีกว่าครับ อืม อร่อย
ที่เห็นดูเยอะแบบนี้นะคะ จริงๆ เป็นเมนูที่ recommend มาก แล้วก็เป็น best seller ของที่ร้าน ถ้ามาถึงร้านเราก็ต้องสั่งเลยนะคะ ก็จะเป็นเมนูมันปูตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งมันปูตัวนี้นะคะเราใช้ตัวมันปูแท้เลย โดยที่ไม่ได้ผสมอะไรเลย แล้วเครื่องของเรานะคะก็เราจะใช้เป็นตัวโตบิโกะซึ่งก็คือไข่ปู จานนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวเนงิด้งนะคะคือแซลมอนสับซึ่งสามารถทานมันปูกับแซลมอนสับได้ด้วย สำหรับตัวต่อไปนะคะก็จะแนะนำเป็นตัวหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เป็นสุขภาพมากเหมาะสำหรับคนสูงวัยแม้กระทั่งวัยรุ่นวัยทำงานก็สามารถกินเมนูตัวนี้เป็นเมนูสุขภาพได้ด้วยนะคะ
อืม
ไข่ม้วนเมนไตโกะนะคะหรือว่าเมนไตโกะไดชิมากิผสมกับตัวไข่ปลาคอดญี่ปุ่นเขาจะมีความเค็มนิดๆทั้งชิ้นนี้เลยค่ะจิ้มกับโชยุทานได้เลย
อืม โอ้ เห็นไหม
ที่สำคัญนะคะสำหรับยูซาวะของเราเนี่ยเกิดมาได้เพราะว่าเส้นเลยค่ะราเมงต้มยำหมูชาชู หลายๆท่านนะคะก็มาทานที่ร้านแล้วก็บอกว่าแกงกะหรี่นี่คือชอบมาก
อืมอร่อยอะ
และอย่างข้าวที่เราใช้นะคะที่ร้านเนี่ยก็เป็นข้าวสายพันธุ์นิงาตะเพิ่งจะได้รับรางวัลข้าวดีเด่นของญี่ปุ่นเลย
โอ้โห ตบมือให้ค่ะ
นะคะ <laughs> นี่ก็เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเหมือนกันนะคะน้ำของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวดาชินะคะมาที่นี่เลยค่ะกับตัวนาเบะนะคะเรามีน้ำซุปให้เลือกเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นซุปกิมจินะคะซุปปลาแห้งนะคะแล้วก็จะมีซุปน้ำดำด้วย
ค่ะ คือ น้ำซุปหอมมากเลยค่ะ หอม
ใช่ค่ะซึ่งต่อไปนะคะก็จะเป็นสลัดละค่ะซึ่งสลัดตัวนี้ก็จะเป็นสลัดอะโวคาโดนะคะซึ่งอะโวคาโดเนี่ยเป็นตัวไขมันดีตัวนี้เขาเขาจะเข้าไปแทนที่ตัวไขมันไม่ดีให้มีไขมันดี
อืมอร่อย
ปลาดิบเซตนี้ของเรานะคะก็คือจะเป็นเซตปลาห้าอย่างก็จะมีทั้งแซลมอนนะคะมีเอ็นกาวะมีฮามาจินะคะมีทูน่าแล้วก็เป็นซาบะดองย่าง
ค่ะ ค่ะ นี่ชิ้นหนึ่งที่ร้านให้หนามากเลยนะคะหนาแล้วใหญ่ด้วยค่ะ
ให้ ใช่ค่ะเราให้หนาเลย คือเราให้ให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มอะค่ะทานแล้วแบบเต็มปากเต็มคำมันมันมันฟินดีอะไรเงี้ยค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำมากๆเลยก็คือรู้จักโลใช่ไหมคะที่เป็นข้าวปั้น
ค่ะใช่ค่ะ อืม
คือถ้าข้าวปั้นเนี่ยมันก็จะธรรมดาไปถ้าเอามาพิเศษให้กับ ศุกร์สนามเป้าเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเป็นเมนู Crunchy Roll มาให้
ว้าอืม
นะคะ ซึ่งตัว Crunchy Roll ของเราตัวนี้เนี่ยเราจะสอดไส้นะคะด้วยแซลมอนสับปรุงรสนะคะ
โอ้
คำใหญ่ <laughs> สำหรับลูกค้าคนใดนะคะที่อยากจะเข้ามาดูรีวิวหรือว่าดูรูปภาพรูปเมนูต่างๆก็ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะทั้ง Facebook และก็ Instagram ค่ะชื่อเดียวกันเลยนะคะคือ ยูซาวะ ดอท อิซากายะ ค่ะสำหรับใครที่อยากโทรมาสอบถามนะคะว่าร้านอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงจองได้หรือเปล่าก็สามารถที่โทรมาติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หก สอง แปด แปด เก้า หรือว่าเข้าไปติดต่อใน Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะ หรือว่า add ไลน์ แอดนะคะมาที่ at sign yusawa dot izakaya นั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือการท่องเที่ยวบรรยากาศญี่ปุ่นที่กรุงเทพมหานครของเรานะครับ คุณผู้ชมคงจะคิดถึงประเทศญี่ปุ่นกันแล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนจะใกล้หรือไกลนะครับ การ์ดต้องอย่าตกเลยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ปกติดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพอนามัยของตัวคุณผู้ชมเองครับ นั่นก็คือ ก็คือผลิตภัณฑ์สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ original นะครับ ก็คือเจ้าตัวเล็กตัวนี้นั่นเองที่ติดตามคุณผู้ชมไปเที่ยวทั่วไทยมาแล้วนะครับ จะไปไหนมาไหนอย่าลืมทำความสะอาดมือนะครับ หยิบจับอะไรเพื่อความมั่นใจในสุขอนามัยของตัวเรานะครับ และหลังจากที่เราไปเที่ยวที่ภูเขากันแล้วนะครับ ทะเลนี้คือขาดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่าเราไปทะเลที่สวยๆที่ไหนมาบ้างนะครับ เริ่มแรกจากทะเลเทียมครับที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยนั่นก็คือสวนสยามนะครับ ซึ่งชื่อนี้คุณผู้ชมคุ้นเคยดี แต่เขามาในชื่อใหม่ครับ สยาม Amazing Park ครับ
ที่ที่เราอยู่ในตอนนี้นะครับ ถือเป็นโลกแห่งการผจญภัยที่นำเสนอประสบการณ์ความบันเทิงสุด Amazing พาท่องไปในโลกของเสียงหัวเราะ ผจญภัยในดินแดนแห่งความตื่นเต้นเร้าใจด้วยมาตรฐานระดับโลก ในคอนเซปต์ที่ว่า Every day is amazing จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากสยาม Amazing Park นั่นเอง
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ต่อเล่นตัว Speed Slider ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของสยาม Amazing Park เลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของที่นี่เลย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเจอแขกรับเชิญกันวันนี้เดี๋ยวต่อขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดสักครู่นะครับ
สยาม Amazing Park นะครับก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บนพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า สามร้อย ไร่ โดยดรชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศ นักธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูงในสมัยนั้น และในปัจจุบันนี้เองได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนกลายมาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ได้รับความนิยมจากผู้คนมากมาย เป็นสวนน้ำและสวนสนุกระดับแนวหน้าของเอเชีย จนได้รับการยอมรับจากระดับนานาชาติมากมาย อาทิ รางวัล Thailand Tourism Award สาขานันทนาการเพื่อการท่องเที่ยว จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสองสวนสนุกที่ดีที่สุดของเอเชียจากเว็บไซต์ Forbes และในส่วนของทะเลกรุงเทพนี้เอง ได้รับการรับรองให้เป็นทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกจาก Guinness World Record จวบจนปัจจุบัน
หลังจากที่เราไปดูทะเลเทียมสวยๆในกรุงเทพมหานครแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทะเลจริงกันบ้างนะครับ ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งทะเลที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครของเรานะครับ ซึ่งที่นี่นะฮะจะมีกิจกรรมที่หลากหลายมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำรวมไปถึงตกหมึกด้วย เดี๋ยวเรารับชมกันเลยครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่เรือตรงนี้ครับผม
วันนี้เราจะพากันไปตกหมึกครับเดี๋ยวพี่พาเขาไปตกหมึกนี่เลยเรือลำนี้เลย
ครับ โอ้
ซึ่งคนที่นำเราไปไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นพี่มอสเจ้าของเลยครับการตกหมึกเนี่ยอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างครับ
พี่มอสใช่ไหมครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการตกหมึกนะครับจะเรียกว่าโยธกานะครับ
แล้วก็
ก็คือจะเป็นเหมือนเหล็กแหลมๆหลายๆแง่งนะครับตัวนั้นนะครับเราใช้จิ้มกับเหยื่อลงไปนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็โยธกานั้นจะผูกกับตัวเส้นเอ็นนะครับเส้นเอ็นบางที่ก็จะพันกับทุ่นอันเล็กๆสีขาวๆเราก็ไม่อะไรมากก็แค่หยอดตัวโยธกาตรงนั้นลงไปพอหยอดลงไปแล้วปุ๊บเวลาเราตกเนี่ยเราก็ต้องใช้นิ้วนะครับคอยจับไว้นะครับ
เส้นเอ็น อ๋อ
อ๋อ
ถ้ามันเหมือนดึงดึงมีอะไรดึงอยู่ข้างล่างนะครับก็แสดงว่าอันนั้นอ่ะคือติด
อืม
อ๋อโอเค
หมึกแล้วนะครับพอพันขึ้นมาปุ๊บก็ต้องระวังนิดนึงเพราะบางทีจะมีขี้ปลาหมึกมันจะแบบพ่นแบบเป็นน้ำดำๆเนี่ยคือใสเลย
อ๋อ อ๋อเป็นน้ำดำๆ
ใช่ใช่เป็นขี้ปลาหมึก
อันนี้ไอ้ขี้ปลาหมึกนี่คือมันมันอันตรายกับคนไหมครับ
ไม่อันตรายครับผมไม่อันตรายครับผมแต่มันอาจจะทำให้เราเลอะเสื้อเลอะผิวหน้า
อ๋อ อ๋อ
อันตรายกับเสื้อ
นิดนึงแค่นั้นเองอันตรายกับเสื้อ
อ๋ออันตรายกับเสื้อ
โอ้ยอยากไปตกแล้วอะ
ใช่ครับผม
ไปเลยไหมพี่
ไปเลยดีกว่าป่ะ
ไปครับ
ครับไปเลยดีกว่า
ครับผม
นี่คือ snorkel นะครับหรือแว่นดำน้ำ
เอาละครับหลังจากที่เราไปฟังพี่ไกด์กันมาแล้วแนะนำเรื่องการใส่แว่นข้อควรระวังบางอย่างที่นักท่องเที่ยวควรจะทำเวลามาเนี่ยผมอยากรู้ยังมีข้อควรระวังอีกไหมครับ
ในส่วนของข้อควรระวังสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับตามที่พี่ไกด์แนะนำมาเบื้องต้นแล้วนะครับผมก็คือหนึ่งเวลาลูกค้าลงน้ำอย่าโดนปะการังโดยเด็ดขาดต้องใส่ชูชีพอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยอยากให้รักษากันไว้นิดหนึ่งตรงนี้นะครับตระหนักเลยนะครับสองก็คือเรื่องการให้อาหารปลาเอาอาหารปลามาให้เนี่ยผมไม่แนะนำแล้วก็สำหรับลูกค้านะครับที่กลัวว่าเอ๊ะเราว่ายน้ำไม่แข็งแรงหรือมีเด็กน้อยมานะครับจริงๆเรื่องการใส่ชูชีพเนี่ย
ครับ ครับ
safety อยู่แล้วแหละเพราะคือลูกค้าลงน้ำก็คือลอยอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหา
ครับ ครับแต่ที่นี่มีอุปกรณ์ให้ใช่ไหมครับนี่ฮะ
ใช่ใช่เราจะมีอุปกรณ์ตัวนี้ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นกังวลว่าเอ๊ะเรากลัวไม่กล้าลงน้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือแนะนำให้เกาะแผ่นตรงนี้ลอย
เห็นอยู่
ตอนตอนที่เราแบบจะเตรียมลงน้ำเนี่ยครับคือข้อห้ามในการแบบที่จะลงน้ำนี่มีอะไรบ้างเช่นแบบห้ามตีลังกาห้ามนู่นห้ามอันนี้อะไรอะไรเงี้ย
ถ้ากระโดดนะครับกระโดดลงน้ำได้อยู่ตีลังกา
อืม
ไม่แนะนำกลัวเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ
ถามเหมือนจะทำอ่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับผม
เออไม่ไม่รู้เหมือนกันเออพี่ครับขอฝากหน่อยโอ้โหพี่ฟ้าขึ้นเลยนะ
อ่า
ผมขอขอฝากอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับผม
ทีมหน่อยฮะ ครับผม
ตอนลงไปในดำน้ำนะครับ ถ้าเห็นเป็นลักษณะหอยเม่นทะเลที่เป็นแหลมๆดำๆนะครับ อย่าเพราะถ้าลูกค้าโดนตำมันจะมีปัญหา
เออพี่หมอครับและนั่นอะไรครับ
อ้าว
อ้าว พี่เขาไวมากเลย
เออถึงว่ามันคือเมื่อกี้ลุกลี้ลุกลนอยากโดดน้ำตอนนี้น้องผมโดดลงไปแล้วเดี๋ยวพวกเราสองคนเดี๋ยวพวกเราขอไปสนุกกันดีกว่าครับไป
ใช่ครับผม ได้เลยครับผมเต็มที่เลยครับผมเชิญเลยครับพี่ครับผม
ครับ ไม่ไปด้วยกันเหรอครับ
ไม่ไปครับผมอะไรครับ
งั้นขอฝากเลยครับ
ได้ได้ยินดีเลยครับ เจ้าหน้าที่ดูแลทุกจุดนะครับพี่ได้เลยครับผม
โอเคครับ
และอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนั่นก็คือชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรี เพราะนอกจากจะอยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานครของเราแล้วนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่นี่ยังมีความหลากหลาย แล้วก็ครบทุกรสชาติด้วย และที่สำคัญทริปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปล่องเรือทานอาหารอร่อยๆกลางทะเลพัทยากันครับ
รบกวนคุณบอลช่วยเล่าได้ไหมคะว่าไฮไลท์ที่เป็นบรรยากาศของเรือลำนี้เนี่ยเป็นประมาณไหน ถ้าคนที่มาแล้วจะได้เห็นอะไรบ้าง
ครับไฮไลท์ของเรือลำนี้ก็แน่นอน ก็จะเป็นเรือลำเดียวที่อยู่ในประเทศไทยไซส์ขนาดนี้นะครับที่รองรับลูกค้าในชั้นดาดฟ้า วิวทะเล สามร้อยหกสิบ องศา และด้านหลังผมยังเป็นป้ายพัทยาซิตี้ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของพัทยานะครับ ทุกคนมาที่พัทยาจะต้องถ่ายรูปกับป้ายพัทยาซิตี้ครับ เราเป็นเรือยังไงก็ต้องมีอาหารทะเลซีฟู้ดต่างๆ เมนูเด็ดของเราปลากระพงทอดราดเอ็นหอยผัดฉานะ ปกติไปทานที่อื่นได้ปลากระพงทอดอย่างเดียว มาที่นี่ได้ปลากระพงทอดราดด้วยเอ็นหอยผัดฉาด้วย
ค่ะ
กุ้งลายเสือจัมโบ้ราดซอสวาซาบิ ตัวนี้เป็นของดีของพัทยาก็คือกุ้งลายเสือนะครับ เป็นกุ้งจากน้ำทะเล
ค่ะค่ะ
ยอดเลยค่ะ
ค่ะ
โหพอดูแต่ละเมนูที่พี่บอลแนะนำมาเนี่ย
โอ้โฮ น่าทานมาก ๆเลยุค่ะ
ส ดๆน่าทานมากๆเลยเนาะเรามาลองทานกันเลยดีไหมคะพี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้ความสวยพี่ไม่ห่วงแล้วค่ะ พี่ห่วงแต่เรื่องกินค่ะ <chuckles>
<laughs> โอเค
ของพี่เป็นหอยเชลล์ผัดกับปลากะพงนะคะ
พี่เพลล่ากุ้งค่ะคนละตัวเลย
โอ๊ยน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ
กุ้งทะเลที่แท้ทรูต้องตัวใหญ่แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
และทริปนี้เรายังอยู่ที่ทะเลอีกเช่นเดิมนะครับ แต่เป็นทะเลที่มีทะเลหมอกด้วย นั่นก็คือดอยตาปังจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นทะเลหมอกที่สวยงามมากๆครับ สมกับที่เขาขนานนามว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้ครับ
ครับและตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จุดชมวิวอ่าดอยตาปังนะครับ ซึ่งตอนเช้าที่เราตื่นนอนมาเนี่ยตื่นตั้งแต่จริงๆผมตื่นตีสี่นะ จริงๆรถจะมารับอะตอนตีห้าครึ่งคือจริงๆอากาศบนเนี้ยดี แต่ตอนแรกอะแสงยังน้อยฮะแต่ที่สิ่งที่เราเห็นเลยคือหมอกก็เริ่มมาแล้ว ใจจดใจจ่อที่จะดูเลยก็คือพระอาทิตย์ ซึ่งได้เห็นแล้วสวยมาก แล้วคนรอบๆที่เขาถ่ายรูปเราเอ้ยไข่แดงไข่แดง แล้วเอ้ยเราเพิ่งรู้ว่าเออเขาเรียกเรียกพระอาทิตย์ว่าไข่แดงกัน ถ้าใครที่อยากมาเนี่ยครับคือสามารถมาได้และเตรียมตัวดีๆนะเพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็ตอนมาเนี่ยขับรถขึ้นมาเองไม่ได้หรือถ้าใครมีรถโฟร์วีลได้ แต่ผมแนะนำว่าให้ขึ้นกับคนพื้นที่ดีกว่าครับ
และนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดภายในประเทศไทยของเรานะครับที่เรียกได้ว่ามีความหลากหลายมากๆนะครับใครอยากไปเที่ยวทะเลก็ไปทะเลครับใครอยากไปเที่ยวภูเขาก็มีภูเขาให้เราได้ท่องเที่ยวกันนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกก็ติดตามชมรายการศุกร์สนามเป้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวฟินๆแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์เลยครับและสุดท้ายแล้วถ้าจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็คือสปอนเซอร์ใจดีขอขอบคุณเครือโรงพยาบาลพญาไทเครือโรงพยาบาลเปาโลผลิตภัณฑ์สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ Original ที่สนับสนุนในการเดินทางทุกๆ ครั้งเช่นเคยครับและในปีหน้านะครับเราจะได้พบกันเร็วขึ้นที่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางททบห้า เอช ดี กดหนึ่งที่นี่ที่เดียวครับหรือถ้าคุณผู้ชมยังติดตามชมยังไม่จุใจนะครับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ศุกร์สนามเป้า ไอ จี ที วี YouTube Channel Candy Creation นะครับและเนื่องในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ทางรายการศุกร์สนามเป้าขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขตลอดทั้งปีสุขภาพแข็งแรงคิดการสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการครับสำหรับวันนี้ต่อและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ